สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้เดินชมแปลงผักหลังบ้านกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปเดินดมเดินชมไป <laughs> ทีละส่วนนะแปลงฟักทอง อันนี้พริกครับพริก อันนี้พริก โหระพา กระเพราหามีพร้อมเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ลูกเขือพวงครับ มะแวงมะแวงนะครับ มีสองต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นบวบอวบๆนะครับ บวบเหลี่ยม นี่ก็คือ ถั่วครับถั่วม่วงสิรินธรนะครับ รอโกครับยังไม่โต <laughs> อันนี้ถั่วปากอ้าครับ ลองปลูกแลว่ามันจะเป็นยังไง ฟักทองใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มีอยู่หลายหน่วยอยู่ ลูกนี้ก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับมีตรงนู้นอีกตรงนู้นนะครับมีแปลง ฟักทอง ตะไคร้ครับตะไคร้เอาไว้ต้มยำนะครับ <laughs> หัวข่าครับหัวข่าเครื่องเคียงต้มยำขาดไม่ได้ ย่านัดนะครับ หรือว่าสับปะรดนะครับ เป็นแนวเลย ยาวไปถึงริม ปั๊มน้ำนู่นนะครับ กล้วยครับยังอีกนานกว่าจะติดลูก